สวัสดีครับผมผมจิมมี่รู้จักกันในฐานะ Jimmmy_jimmol นะครับผมเป็นหนึ่งในนักแสดงดูมันดินะครับ ก็วันนี้ได้เราได้รับโอกาสดีๆได้มาเล่นเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Trend ครับผม
ก็สวัสดีนะครับผม ohmkrit นะครับผมก็ น่าจะเป็นที่รู้จักใหม่ ชาวไทยหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ gen สี่นะครับก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ได้โอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมรับบทเป็นเพทายนะครับผมแล้วก็จิมมี่รับบทเป็น
รามินครับผม
ครับผม
เก่งมาก
เรื่องนี้เป็นไงคะสำหรับทั้งคู่เลย
โอ้โห
เจอกันตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าต่างอยู่ต่างที่กัน
ก็จริงๆแล้วเหมือน เรามาเจอกันตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องได้รับเล่นเรื่องนี้ครับผมก็โอ้โห ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงตอนแรกๆเลยที่เราได้เล่นเรื่องเนี้ยตอนนั้นก็พี่ออฟโทรมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเราเออแล้วก็จริงๆอ่ะความกดดันค่อนข้างเยอะมากเลยครับเพราะว่าเราก็หายกันจากการแสดงไปนานเหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนมีถ่ายแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง
มัน
Zomvivor ที่เป็นของ ดูมันดิเหมือนกันของมันดีเวิร์
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วว่าเราตื่นเต้นมากๆแบบตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
ดูออก
ไม่ได้ตื่นเต้นกับการถ่ายแล้วตื่นเต้นกับตรงนี้
ใช
เราเล่นนะจริงๆแล้วตื่นเต้นกับการที่เราจะต้องได้รับบท
่
ของรามินด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความท้าทายแล้วก็เป็นบทที่น่าจะเรารู้สึกว่า ชีวิตนี้เราคงไม่ได้เล่นเรื่องนี้ไม่ได้เล่นตัวละครนี้อ่ะในในแนวแนวนี้เพราะว่ามันจะมีความ ต้องเหมือนใช้ inner อะไรบางอย่างที่ ที่เรา เหมือนปกติในชีวิตประจำวันเราจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องไปจูนอินตัวละครก็ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็
อ่าใช่
ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงก็ยังไงก็เราจะสู้ให้ถึงที่สุด
ครับผม
นี่ครับ
ว่าพี่สู้ไหมไม่ใช่เพื่อนน้องน้องใช่ไหม
เป็นพี่ครับ
เออว่าพี่สู้แล้วแล้วน้องสู้ต่อ
ยังไงบ้าง
ก็จะสู้ๆเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเออเราเป็นกระเบนไทยก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างตอนแรกรู้สึกไงตื่นเต้นไหมตอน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 ที่แบบเฮ้ยเราจะได้เล่นเรื่องนี้
ตอนแรกอะ ก็ ก็ต้องบอกก่อนว่าเจอจิมมี่ตอนแรกก็คือวันที่ถ่าย pilot เลยนะ
ใช่
ก็ จิมมี่เป็นกันเองมากเลยนะครับแล้วก็เข้าหาเรามากๆเลยเออคือตอนแรกอ่ะเรามีความประหม่าไว้แบบสูงมากๆเลยแล้วพอเจอจิมมี่ปุ๊บจิมมี่เข้าหาเราอะเราก็ เป็นตัวเองได้เลย
ได้จะเป็นตัวเองได้เลยนะ
ใช่ครับผมก็ แล้วก็ตอนที่ไปถ่าย pilot ก็สนุกมากๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้รู้จักจิมมี่มาเรื่อยๆแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้ดีมากๆเลย ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ จะตั้งใจสู้ๆต่อไปครับ
โอ้ยเอาจริงอยากวกมาพูดถึงเรื่อง วันแรกที่ถ่ายเนาะที่ถ่าย pilot กันแล้วเรารู้สึกว่าโอมมาถึงเราเข้าเซตปุ๊บอะ แล้วโอมก็ถ่ายได้เลยเพราะว่าตอน pilot เรา
จริงเหรอ
มันนานมากแล้วอะแล้วเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวกันได้ยังไม่มากขนาดนั้นเราก็ต้องแบบเข้า character เลยแล้วเรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ มีความเจนสนามอยู่ในระดับหนึ่งเข้ามาแล้วก็แล้วก็ มันดูแปลกไหม
ชอบขับมากเจนสนาม
จริงเหรอมันดูแปลกเหรอ
มันไม่แบบแต่เรามันเป็นคำที่แบบ
ขอโทษทีครับ
เท่
นี่เหรอ
ดูเจนสนามดูแบบ
เฮ้ยมันดู professional นะ แต่เรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ไม่ได้ต้องมาไม่เราไม่ต้องมา มีอะไรอะมาจูนอินกับการทำงานเยอะอะหน้ากล้องเรารู้สึกว่าพอกล้องขึ้นปุ๊บโอมทำได้เลยอะแล้ววันนั้นโอมทำได้ดีมากๆอันนี้
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่า
อันนี้อยากจะมาบอกเฉย
อาจจะเป็นเพราะว่าจิมมี่เขา แบบว่าส่งอะไรไปเขา ให้กลับมาได้หมดเลย
ๆโอ้ยจริงเหรอ เป็นเหมือนกันนะเป็นคนที่รับรับส่งได้ดี
อ่า ถ้าในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ครับเป็นเรื่องแรกครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็มีประสบการณ์การแสดงมาบ้างครับ จากค่ายเก่า
กดดันไหมคะทั้งคู่เลยกับ
ก็จริงๆแฮชแท็กวันนี้ก็ต้องเป็นฟอร์มยักษ์อย่างที่ซีบอก
ๆตอบยาก
เรารู้สึกว่า มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าพี่ออฟตั้งใจมากๆแล้วก็ ทั้งพี่ซีนุนิวตั้งใจมากๆซึ่งจริงๆสองคนนี้ระดับความระดับความใส่สุดในงานของเขาว่าเขาก็ใส่สุดอยู่แล้วทุกทุกเรื่องทุกทุกอย่างในทุกๆงานอยู่แล้วครับ มันเป็นเราที่เราต้องตามเขาให้ทันตามออฟให้ทันตามซีนุนิวให้ทันตามทุกๆคนหรือแม้กระทั่งนักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงผู้อาวุโสหน่อยหรือว่าเป็นอย่างพี่บอลชอนที่มีประสบการณ์ในการแสดงมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเหมือนต้องพุชตัวเองขึ้นมาให้ให้เทียบเท่ากับเขาให้ได้แล้วก็ เอ่อยังไงล่ะต้องพยายามทำให้ได้เทียบเท่ากัน เราจะได้เหมือนออกมาให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ครับ
ครับ เอ่อ ถ้าเป็นโอมผมมันมันก็ ถ้าถ้าจะถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันอยู่นะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่โฟกัสในเรื่องของ ความกดดันในแง่ลบๆขนาดนั้นอยากโอมเลยอยากที่จะแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ทำมากกว่าครับผมเพราะว่าเออถ้าเรากดดันไปถ้าเราแบบกดดันตัวเองไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อืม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 
ก็เลยอยากที่จะแบบ สนุกสนุกมากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไปเล่นกีฬาด้วยทั้งสองคน
ใช่ครับ ปั้นดาว
ความเป็น
สุดยอดเลยครับการเล่นกีฬา
พันดาวเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงทีนี้
สุดยอดไปเลยครับ
ก็
ก็ อ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องฟันดาบเรารู้สึกว่า เราเหมือนต้อง ต้องเรียนเหมือนตอนเรียนนี่เลยอะเรียนนาฏศิลป์กับ กับเรียน อ่า มวยเอ้ยเรียนกระบี่กระบองใช่ไหม
ก็มีกระบอก
พอดีนะฮะก็มันเหมือนแบบว่าการฟันดาบจริงๆแล้วอะที่เราเห็นอะคือมันไม่ใช่การฟันเฉยๆเพื่อเอาเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่อฟันให้โดนอะแต่มันคือมันมีท่าของมันเนาะ
คือคือคือเบสมันต้องดีประมาณนึงใช่แล้วก็
ใช่ มีการวางเท้า มีวิธีการจับดาบ
ใช่ก็คือครั้งครั้งแรกที่เราได้ไปลองฟันดาบเนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่าแบบเออเราต้องเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ใช่
ของร่างมากกว่านี้นะครับคือ่ตอนแรกคิดว่าแบบฟันดาบมันจะปวดแขนหรอไม่แต่ว่ามันปวดขามากกว่า
ใช ปวดขาเหมือนเราต้องย่ออยู่ตลอดเวลาก็เป็น challenge ที่นอกจากเรื่องการแสดงแล้วก็ยังมีเรื่อง มิติอย่างเช่นเรื่องการที่เราต้องอยู่กับกีฬาด้วย
ใช่
แต่ถ้าจบเรื่องนี้ไปก็คือ เล่นกีฬานี้ได้อย่าง
อุ้ย อันนั้นให้ให้พี่ซีเลยครับพี่ซี
พี่ชอบมาก
พี่ซีบอกว่าเนี่ยโอ้ยครูผมอันนี้ครูฟันดาบนะโอ้ยครูผมเดี๋ยวผมจะนี่เลยมีชุดอะไรบ้างครูแนะนำผมหน่อยผมจะซื้อแล้วเดี๋ยวเล่น
จะกลับมาเรียนต่อ
เออผมจะกลับมาเรียนต่อผมจะโอ้โหเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมากครับผมชอบฟันดาบมาก
เขาชอบอะไรแบบนี้เนาะมันดูชอบชอบขี่ม้าชอบฟันดาบชอบอะไรที่ ที่ adventure หน่อยเออ
adventure ใช้พลัง
ใช่ใช่เขาเป็นสายนั้น แล้วแล้วเราล่ะ
ชอบเหมือนกัน
ชอบเนาะ
ชอบชอบอยู่ครับผมชอบอยู่
ชอบอยู่แบบ <laughs> นั่นแหละครับสนุกสนุกเออ
สนุกดีครับผมสนุกดีสนุกดี
โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งคู่อ้อนแฟนๆนะคะได้ติดตาม
ก็สำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นคู่กันนะครับผมแล้วเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมใน part ของเรานะครับผมแล้วก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ตามที่ทุกคนคาดหวังให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่การ์ดอินเตอร์พี่การ์ดอินเตอร์